พระองค์ตรัสไว้เรื่องบุคคล สิบจำพวกในโลกนะ บุคคลสิบจำพวกในโลกเนี่ยนะ แบ่งเป็นห้ากลุ่ม กลุ่มทุศีลกลุ่มมีศีลกลุ่มราคะกล้า กลุ่มมักโกรธกลุ่มฟุ้งซ่าน ในห้ากลุ่มนี้ แบ่งเป็นสองพวกพวกรู้กับไม่รู้ จึงเป็นบุคคลสิบจำพวกในโลก รู้ไม่รู้อะไรสี่เหตุปัจจัยนี่จะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้นะ รู้ไม่รู้อะไร รู้ซึ่งปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความทุศีล กระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง อย่างที่เราทำทุกวันนี้มาฟังธรรมของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ กระทำกิจเนื่องด้วยการฟังหรือเราเปิดซีดีอ่านพุทธวจนะบ่อยๆสามกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตรคือฟังมากฟังบ่อย นะ หรือการสาธยายเป็นอาหารของความเป็นพหูสูตรนะ สี่แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ถ้ารู้สี่เหตุปัจจัยนี้ถึงแม้จะทุศีลราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่าน จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมและตัวอย่างที่ตถาคตยกมาให้ก็คือไปเป็นสกทาคามีบุคคลได้กายชั้นดุสิต ตรัสไว้ในมิคสาลาสูตรไปอ่านรายละเอียดเอาเอง นะ มิคสาลาสูตรเรื่องบุคคลสิบจำพวกที่มีอยู่ในโลกนะ เพราะนางมิคสาลาเนี่ยค้านพระพุทธเจ้าว่า เป็นไปได้ยังไงพ่อนางประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อนพ่อนางไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์แล้วไปเกิดเป็นสกทาคามีบุคคลได้กายชั้นดุสิตเหมือนกันได้อย่างไร เมื่อสร้างเหตุปัจจัยต่างกัน พระเจ้าเลยบอกอานนท์ตถาคตเป็นใครมิคสาลาเป็นใคร ญาณในการรู้ความยิ่งและหย่อนแห่งอินทรีย์ของบุคคลตถาคตเลิศที่สุด จึงตรัสบุคคลสิบจำพวกให้อานนท์จำไว้ จำไว้มีบุคคลสิบจำพวก และเตือนคนที่มีศีลดีว่าถึงแม้เธอจะศีลดีแต่ถ้าไม่กระทำกิจเนื่องด้วยการฟังไม่กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นภูสูตร ไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญถึงความเสื่อมอย่างเดียวไม่ถึงความเจริญเห็นไหม การฟังคำตถาคตการสั่งสมสุตตะมีผลค่อนข้างมากนะในพระสูตรนี้จะให้เราได้ทราบว่า ถ้าเราทุศีลยังมีทางออก ถ้าเราศีลดีก็อย่าประมาทให้ฟังคำของตถาคตไว้เนืองเนืองคล่องปากขึ้นใจและแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ นะ แล้วการที่เราเห็นคนบางคน ประพฤติปฏิบัติเลวทำไมมันไปได้ดี บางคนทำดีมันไปได้เลว ปริพาชกบางคน เขาเห็นคนทำปาณาติบาต นะฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุรา แต่ไปเกิดในสวรรค์เขาเลยมาบัญญัติว่าการทำกรรมเลวไม่มีผล แล้วเข้าไปเห็น คนทำดีลัก ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรา แต่ไปเกิดในนรกเขาก็เลยมาบัญญัติว่าทำกรรมดีไม่มีผล ถามพระพุทธเจ้า ว่าเขาเห็นอย่างเงี้ยจริงไหม พระเจ้าไม่ตอบ นะ ปริพาชกคนเนี้ยมีญาณอย่างรู้จริง นะ พระเจ้าไม่ตอบก็เดินหลีกไปพระอานนท์ถามว่า พอรับฟังได้ไหม พระเจ้าบอกพอรับฟังได้ เหตุผลเพราะอะไรพระอานนท์ถามนะ พระเจ้าบอกอานนท์ ปริพาชกเนี่ยไม่มีมหากรรมวิภังค์ นะญาณความรู้ในการจำแนกกรรมอย่างละเอียด เข้าไปเห็นว่าฆ่าสัตว์แล้วไปเกิดในสวรรค์จริงๆแล้วกรรมก่อนนั้นหรือกรรมหลังนั้นและกรรมก่อนตายเป็นตัวให้ผลแต่เข้าไปเห็นว่าตรงเนี้ยให้ผล นะ นี่เป็นความจำกัดเป็นขีดจำกัดของความเป็นสาวกหรือความเป็น ผู้ที่ต่ำกว่าสัมมาสัมพุทธะ กรรมก่อนที่เขาทำเนี่ยผู้เจ้าเรียกว่าปุเพวาสตังกตังโหติกัลยาณกัมมังสุขเวทนียังนะ เขาก่อนนั้นเนี่ยเขามีความเป็นอยู่การกระทำ นะ กรรมงามนะอันนำไปซึ่งสุขเวทนา นะ ส่วนกรรมทีหลังเนี่ยพระเจ้าเรียกว่าปัจฉาวาสตังกตังโหติกัลยาณกัมมังสุขเวทนียัง ตอนหลังมาทำกรรมงามอันนำไปซึ่งสุขเวทนา และสุดท้ายคือมรณกาเลวาสโหตินะสัมมาทิฏฐิสัมมตาสมาธินา เขาสมาทานสัมมาทิฏฐิได้อย่างบริบูรณ์ก่อนสิ้นชีวิตในช่วง มรณกาเลนะในการแห่งมรณะ กรรมสามจังหวะนี้ให้ผล จึงทำให้สิ่งที่เราเห็นว่าคนนี้เลวทำไมมันไปดีคนนี้ดีทำไมมันไปเลว นะ เห็นเขาดีแต่ก่อนนี้เขาทำไม่ดีหรือหลังนี้เขาทำไม่ดีหรือก่อนตายดันทำไม่ดี นะ เห็นเขาเลวแต่ก่อนนี้เขาทำดี หลังนี้เขาทำดีหรือก่อนตายเขาสมาทานสัมมาทิฏฐิ ได้อย่างบริบูรณ์ คนนี้ไปดีได้ นะ นี่ก็ให้ทราบเหตุปัจจัยที่บริบูรณ์เพื่อ เราอย่าไปประเมินตรวจสอบตัดสินบุคคล นะผู้เจ้าตรัสไว้เลยว่า ตถาคตผู้เดียวเท่านั้นที่จะประเมินตรวจสอบตัดสินบุคคลได้นะเพราะเหตุนั้นแลอานนท์พวกเธอทั้งหลายอย่าได้ชอบประมาณในบุคคลและอย่าได้ถือประมาณในบุคคลเพราะผู้ถือประมาณในบุคคลนั้น ย่อมทำลายคุณวิเศษของตนเอง เราหรือผู้ที่เหมือนเราเท่านั้นพึงถือประมาณในบุคคลได้ นะ นั้นก็ไม่อยากให้ พวกเราไป ประเมินบุคคลจนเกิดความเครียดแค้นอาฆาตชิงชังพยาบาท โทษภัยจะเกิดขึ้นกับตัวเองไม่ได้เกิดขึ้นกับใคร เวลาเรามีจิตพยาบาทหรืออกุศลนั้นภพอันเป็นอบายเกิดขึ้นกับเราแล้ว เพราะว่าขณะที่เราคิดแม้เรื่องหนึ่งเนี่ยนั่นคือภพแล้ว ถ้าเราทราบพระสูตรนี้เราจะกลัวเรื่องความคิดนะเราจะระวังเรื่องความคิดมากพระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังลึกปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณวิญญาณหรือจิตเรา ไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้นแล้ว เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วคือจิตผูกติดกับอารมณ์ไปแล้วเนี่ยการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี ถ้าร่างกายเราแตกทำลายไปในขณะนั้น อัตภาพเราจะได้ไปตามอารมณ์นั้นทันที ดังนั้นความซวยเกิดขึ้นกับใครเกิดขึ้นกับเราเองเกิดขึ้นกับคนที่คิดอกุศล การพยาบาทเบียดเบียน นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยรอเขาอยู่แล้วนะ นั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากพระองค์จึงตรัสว่า เมื่อมีอกุศลเนี่ยนะเกิดขึ้นในใจแล้วเธอต้องใช้ฉันทะความพอใจวายามะความเพียร อุตสาหะความพยายามอุโสลหีความเพียรอย่างแรงกล้าอปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับสติสัมปชัญญะเพื่อจะละอกุศลนั้นเสียโดยด่วน นะ เปรียบเหมือนบุคคล ผู้มีไฟ ไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้า หรือไฟไหม้ผมบนศีรษะต้องรีบดับให้เร็วที่สุดฉันใดก็ฉันนั้น อกุศลเกิดขึ้นในใจต้องรีบดับให้เร็วที่สุด อย่าปล่อยให้นิ่งนอนใจอย่ารอช้าไว้นะ นั้น ถ้าปล่อยให้อกุศลนั้นเจริญงอกงาม อบายทุคติวินิบาตนรกจะเกิดขึ้นแก่เราไม่ได้เกิดขึ้นแก่ใคร นะ เกิดขึ้นแก่บุคคลผู้มีจิตอกุศล นั้นพยายามใช้ การละนันทิคือความเพลินรีบทิ้งให้ไวที่สุดอย่างที่พระองค์สอนไว้หรือ สันเลขธรรมที่พระองค์ตรัสไว้กับจุนทะนะ เห็นเขาพยาบาทเราจะไม่พยาบาทเห็นเขาเบียดเบียนเราจะไม่เบียดเบียน ไม่ว่าเขาหรอกแต่ฉันจะไม่ทำเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวฉันจะไปอบายด้วยนะ เขาไม่ได้มาช่วยอะไรให้เราพ้นอบายนะอ่า อย่าเพลินกับเรื่องโลกอย่าเพลินกับเรื่องครอบครัวเรื่อง การค้าขายเรื่องการงานเรื่องยศตำแหน่ง เรื่องชื่อเสียงกิตยศเรื่องการบ้านการเมืองทั้งหลายอย่าเพลินจนลืมแก่เจ็บตายเพราะความเป็นมนุษย์ได้มาได้ยาก เราไปเพลินกับเรื่องพวกโลกโลกเนี่ยแป๊บเดียวเผลอไปตายพลาดเลยนะ เป็นการพลาดครั้งใหญ่ แล้วกว่าจะได้เป็นมนุษย์อีกทีเต่าตาบอดนะโยม นะ กว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งความทรมานเกิดกับใครเกิดกับเราเอง พระองค์บอกเลยว่าพระองค์ไม่เคยเห็นการจองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้าย ยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดฌานหรือเปรตวิสัย ผู้เจ้าไม่ได้มีการขู่นะบางคนคิดว่าโอ้ยผู้เจ้ามาขู่มั้งนรกกำเนิดฌานเทวดาไม่ใช่ นะ เพราะถ้า ถ้ามาขู่นะผู้เจ้าอริยบุคคลก็ผิดหมดอย่างที่บอกนะ อริยบุคคลทุกประเภทเนื่องด้วยสวรรค์นรกหมดเลย นะ โสดาบันประเภทสักตคตุประมังจะเกิดในเทวดาบ้างมนุษย์บ้างไม่เกินเจ็ดคราว สกทาคามีอนาคามีไปเกิดในเทวโลกนะถ้าเทวดาไม่มีอริยบุคคลพวกนี้ผิดหมด ผู้เจ้าบัญญัติธรรมะโลกุตระผิดลูดเลยมันเป็นไปได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ นรกมีแน่นอนสวรรค์มีนะ